สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ชาวสารคามทุกๆคนเด้อครับ เมื่อนี้หัวแต่ออกจากโรงพยาบาลเลยครับผม บ่มีตัวตนหยังกับเจ้า เป็นความสัมพันธ์เนาๆที่เจ้าปิดตาย บอกหักกันสุมือแต่ยังน้ำกัน บ่ได้ หักกันแนวใด เป็นหยังอายคือจางเมื่อยเท สถานะของเฮาตอนนี้ หน้าที่ของอายคือหยังซอยบอกอายแน่เว้าสู่ฟังได้ บ่ ช่วยกันครับผม ใส่ว่าหากันแล้วเป็นหยังบอกลาเปิดโต ขอถามในฐานะโง่ตอบอายได้บ่ ว่าเฮาเป็นแฟนแนวใด หรือคบไว้แค่เพียงสำรองหรืออายยังดีบ่พอสู่คนเก่าบ่ได้ ขอบคุณครับขอบคุณบาลัยน้ำใจหน้ารถแห่ด้วยนะครับ เมื่อนี้อาจสิร้องบ่ค่อย อันนี้เท่าไหร่เด้อแม่แม่ครับผมเสียงบ่ค่อยพร้อมปานใดเด้อครับ ร้องได้ร้องช่วยกันนะครับผม สถานะของเฮาตอนนี้ หน้าที่ของอายคือหยัง ซอยบอกอายแน่เว้าสู่ฟังได้ บ่ ใส่ว่าหากันแล้วเป็นหยังบอกลาเปิดโต ขอถามในฐานะโง่ตอบอายได้บ่ ว่าเฮาเป็นแฟนแนวใด หรือคบไปแค่เพียงสำรองหรืออายยังดีบ่พอสู่คนเก่าบ่ได้ ขอบคุณครับ ขอบคุณ เอฟ ซี ตัวน้อยๆด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอ้นะครับผมนะขอบคุณรางวัลนะครับนะฮะที่มอบให้กับน้องยูริของเฮาน้ำนะครับผมนะฮะโอ้นี่ก็น้องเพื่อนกับเว้ยหน่อยบ่สำบายนะครับผมเด้อพี่น้องนะครับ แต่ก็ยังมาได้นะครับผมนะฮะใจสู่คักเนาะพี่น้องครับผมนะฮะฝากก็แล้วกันนะครับฝากเอ็นดูน้องก็แล้วกันนะครับผมนะติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับน้องยูริของเฮาน้ำนะครับพี่น้องเนาะนะครับเอาเอาอย่างแน่บอจักหน่อยอ่าครับ
มื้อนี้ก็น้องยูริก็ป่วยนะครับแม่ๆครับผมออกมาแต่ออกจากโรงพยาบาลเลยเด้อแม่ๆครับแม่ๆครับมื้อนี้ก็ลงทุนมาเมืองสารคามเลยเพื่อพอเฟรมเลยเด้อครับผมมื้อนี้น้องยูริก็ฝากเพลงแฟนแนวใดนี่แหละครับไม่ให้แม่ๆฟังเลยครับผมมื้อนี้เสียงอาจสิบ่เต็มร้อยปานใดก็ขออภัยในเด้อครับ
อ่านะครับ
ขอบคุณครับ
โอเคนะครับผมอ่ะ